สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงภาพรวมนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะคะ อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวราศีกรกฎค่ะได้ไพ่ Wheel of Fortune เป็นไพ่ตัวตนนะคะ แล้วก็อัศวินดาบ เจ็ดถ้วย เจ็ดเหรียญ หนึ่งถ้วย สองถ้วย Judgment สิบดาบ The Hangman หนึ่งดาบ หกถ้วย ราชาดาบค่ะ ไพ่ตัวตนของ ชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้อาจจะแปลการมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะอาจารย์มองเนี่ยในตำแหน่งการงานขอพูดเรื่องงานก่อนเลยนะคะ ไพ่ นะคะ การงานนะคะขึ้นหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบเนี่ยแปลว่าจะต้องมีการ เริ่มอะไรใหม่ๆ การจบ อะไรบางอย่างในที่เดิมนะคะ งานเก่าๆ สิ่งเก่าๆนะคะ ที่ผูกพันมานานนะคะ The Hangman สิบดาบ เป็นนั้นว่าหนึ่งนะคะ แปลได้หลายประเด็น ถ้าใครทำงานเป็นจ็อบจ็อบ แปลว่างานนั้นกำลังจบลง แต่คุณไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นอย่างเงี้ย จบลงคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีงานใหม่เข้ามาได้นะ วิวก็คือโชคลาภ มันมีโอกาสหมุนเข้ามาเนี่ย หมายเลขหนึ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ งานจ็อบนี้จบลงไปคุณก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะว่างงาน มันจะมีงานเข้ามาอีกตัวใหม่ให้คุณได้ทันที หรือใครทำงานประจำอยู่เนิ่นนานมาแล้วเบื่อซ้ำซากเหลือเกิน จะได้งานใหม่ไหมในเดือนกันยายนเนี้ยนะคะ กรกฎหางานก็ยังได้งานที่ถูกใจอยู่ดูนะคะ หรือแม้กระทั่งอาจจะแปลในภพลาภะเป็นหกหกถ้วยนะคะ อาจจะเป็น เพื่อนเก่าอยู่ๆเขามาแนะนำงานให้คุณ อ่า หรือแม้กระทั่งเจ้านายเก่านะคะ ข้างหลังไพ่ ตัวตนเป็นราชาดาบอืมเจ้านายเก่าเรียกตัวกลับไปทำงานอืมเสนอเงินเดือนตำแหน่งอะไรให้ ก็แปลเป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะมีเกณฑ์ ที่อยู่ปัจจุบันเจ้านายปัจจุบันเนี่ยเอ๋ยไม่ได้ดังใจเลยไม่สนับสนุนไม่ อ่า เขาเรียกว่าไม่สปอนเซอร์อะไรให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นเกณฑ์อย่างนั้นสำหรับ ชาวกรกฎเกิดขึ้นนะคะหรือถ้าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเรียนอยู่ก็แปลว่าจบการศึกษานะอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่เราศึกษามานานเฮ้ย จะจบปีนี้ไหมเทอมนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยรับรองไพ่อย่างนี้แปลว่าจบการศึกษานะคะ เป็นข่าวดีค่ะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยพบการเงินเป็นไพ่ อัศวินดาบนะคะไพ่ใบนี้แปลว่าต้องขยันต้องแบบ ทุ่มเทกับสิ่งที่ทำให้เต็มที่ คือจะไม่ได้เงินอะไรเข้ามาได้ง่ายๆนะคะแปลว่าเราจะต้อง ออกไป หารายได้นะคะไม่ได้แปลว่าเงินลอยเข้ามือแน่นอนแหละไพ่ใบนี้นะคะแต่ในโปรเจกต์ในโครงการนะคะเจ็ดเหรียญเจ็ดถ้วยนะคะชาวกรกฎคิดอะไรไว้เสนอโครงการเสนอ งานดีลงานกับใครอยู่ให้ไปตามงานนั้นนะคะคุณต้องออกไปหาออกไปเจรจาหรือถ้าไม่ได้ออกไป แปลว่าคุณต้องยกหูโทรศัพท์คุยกับเขานะคะติดต่อกับเขาให้แบบ ปิด ปิดเกมปิดจ็อบได้อะแล้วก็จะได้เงินได้ผลประโยชน์เข้ามาแน่นอนนะคะ ส่วนในตำแหน่งของคุณแม่นะคะ สุขภาพยังดีหรือตำแหน่งครอบครัวญาติพี่น้องก็ถือว่าดีนะคะอาจารย์มองยังเหมือนกับ มีเกณฑ์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็ได้นะไพ่เจ็ดถ้วยยังรักใคร่กันดีอยู่เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญนะคะ เอ่อแล้วก็นะคะหรือบางท่านกำลังคิดนะ Wheel of Fortune แล้วก็เจ็ดเหรียญกำลังคิดจะซื้อบ้านซื้อคอนโดก็มี นะคะแต่อาจจะเป็นซื้อในแง่ของการ อืมซื้อเงินผ่อนก็ได้นะอาจารย์มองต้องมีบ้านหลังใหม่คอนโดคอนโด อ่าหลังใหม่ได้นะคะสำหรับชาวกรกฎเนาะใครคิดอยู่ก็ทำได้นะคะ ใครไปยื่นเรื่อง กับหน่วยงานราชการก็ยังถือว่าผ่าน นะคะหรือยื่นเรื่องกับการขอสินเชื่ออืมอาจารย์มองว่าผ่านนะคะ เอ่อต่อไปนะคะในเรื่องของลูกน้องบริวารโอเคดีนะคะหรือใคร มีลูกก็ลูกดีมากๆอืมลูกเป็นอภิชาตบุตรว่านอนสอนง่าย ใครที่แต่งงานมานานอืมไม่มีบุตรสักทีมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้นะหนึ่งถ้วย เห็นไหมคะไพ่ หกถ้วยเป็นภาพเด็กแล้วก็อยู่ตำแหน่งเขาเรียกว่า โยกนะตำแหน่งที่สามหลังลัคนามีเกณฑ์มีลูกได้นะคะ ในตำแหน่งอริไม่มีปัญหาค่ะ ได้รับความร่วมมือหรือศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรก็ยังได้นะคะ ในตำแหน่งคนรักนะคะ ถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ อ่า รีเทิร์นกันได้แน่นอนนะคะ รักกันมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ ใครโสดมีเกณฑ์เจอคนรักเข้ามาได้ด้วยนะคะ ใครโสดก็ถือว่าคนเข้ามาอาจจะเป็นคู่แบบ สร้างคู่สมจักรวาลส่งมาให้ก็ได้ด้วยนะคะเนี่ย แต่ถ้าใครรักกันอยู่แล้วจะยิ่งรักกันมากขึ้น ใครคุยกันมานานมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ ส่วนในตำแหน่งสุขภาพ ให้ระวังอาการปวดเมื่อย นะคะ กล้ามเนื้อ นะคะ กระดูกมีปัญหา หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ หนึ่งนะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังแล้วมีเกณฑ์ว่าหมอสั่ง ผ่าตัดอะไรก็ตาม โอเคเลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ หรือบางคนมีเกณฑ์เสริมความงามก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการแก้ดวงหนึ่งก็บริจาคเลือดบริจาคโลงศพนะคะ หรือซื้อประกัน อันเนี้ยแก้ดวงได้นะคะ จะไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นสำหรับชาวกรกฎค่ะ โอเค เรามาดูเลขโชคลาภกันนะคะ ขอเลขโชคลาภสักสองใบสำหรับกรกฎค่ะ องค์พระพิฆเนศขึ้นมานะคะ ดีมากๆเลยค่ะ โอ้ไพ่สวยงามมากขนลุกเลยนะคะเนี่ย เออ ชาวกรกฎนะคะ คุณได้องค์พระพิฆเนศท่านคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่และมีปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เลขโชคลาภค่ะ ได้หนึ่งแปดแปดค่ะสำหรับกรกฎนะคะ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ